สวัสดีครับ วันนี้ร้านซันนี่สาขาขอนแก่นเดี๋ยวจะมานำเสนอสินค้าในร้านของเรานะครับ ว่ามีตัวไหนบ้าง ที่เห็นนี่เป็นถังหว่านนะครับ ถังหว่านขนาด 600 ลิตร ตัวนี้ทำจากไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์อย่างหนาใช้กับรถตั้งแต่ 20 24 24 21 แรงขึ้นไป ใช้ได้ครับ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของสิ่งที่เราบรรทุก สิ่งที่เราบรรจุเข้าไปข้างในหว่านปุ๋ยหว่านข้าวหว่านปุ๋ยเม็ด โอ้ยหอมแดงกระเทียมหอมแดงกระเทียมมาใส่เนาะหว่านปุ๋ยเม็ดหว่านปุ๋ยอินทรีย์ได้ครับ อันนี้จะเป็นหางตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ขนาด1 เมตรลืมบอกไป อันนี้ 25,500 บาทเท่านั้นเองครับ มีบริการจัดส่งถึงที่พร้อมเก็บเงินปลายทาง มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นหางตัดหญ้านะครับ หางตัดหญ้าขนาด1 เมตรนะครับ ใช้สำหรับรถเล็กก็คือตั้งแต่ 21 ถึง 28 แรงใช้ได้ก็คือเหมาะสมนะครับ ตัวนี้จะมียอยแถมมาให้ ตัวนี้ก็จะมียอยแถมมาให้นะครับ เนี่ยใช้หัวเกียร์ มาดูด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นใบมีดตรงนะครับ นี่ใบมีดตรง สกีปรับได้ครับอย่างนี้5ระดับเลย ตัวนี้ราคา 23,500 บาทครับ มีบริการจัดส่งถึงที่พร้อมเก็บเงินปลายทางเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นถังพ่นยานะครับ ถังพ่นยาขนาด 1,000 ลิตร เป็นไฟเบอร์เหมือนกันครับ ทนทานแข็งแรง ตัวนี้จะเป็นโครงเหล็กอย่างดีครับ อันนี้ปั๊มขนาดใหญ่เลยนะครับ สามารถปรับได้ เปิดปิดได้ครับ ตัวนี้เหมือนกัน ปรับแรงดันครับ ตัวนี้ อันนี้วาล์วลม แล้วก็จะมี PTO ให้ครับ ก็คือต่อให้เรียบร้อย อันนี้เป็นมูเล่ครับ ปั่น นี่ครับ PTO ปั่น แล้วก็มีอะไรให้ด้วย ขนาดหัวฉีดนะครับ เป็นหัวฉีด ข้างละ6ข้างละ4หัวฉีดนะครับ2แขน แขนยาวนี่ข้างละ2 เมตรตัวนี้จะเป็นที่ระบายนะครับ ที่ระบายน้ำออก อันนี้ขนาด 1,000 ลิตรนะครับ ราคา 31,500 บาทครับ มีบริการจัดส่งถึงที่พร้อมเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ 1,000 ลิตรเหมือนกันครับ สเปคเดียวกันเลย มาดูข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้านี้นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นขนาด 300 ลิตรนะครับ จะแตกต่างก็คือขนาดของถังก็คือจะเป็น 300 ลิตร แล้วก็หัวฉีดนะครับ หัวฉีดจะออก ข้างละ3ข้างละ3หัว ตัวนั้นจะ4หัว แล้วก็แต่แขนนี้ยาวเท่ากันครับ ก็คือ 2 เมตร ตัวนี้จะเป็นหัวพลาสติกนะครับ หัวพลาสติกทนทานแข็งแรงครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นฉีดยาฉีดฮอร์โมนหรือฉีดต่างๆ ฉีดปุ๋ยน้ำได้ครับ ตัวนี้ราคา 25,500 บาทครับ มีบริการจัดส่งถึงที่พร้อมเก็บเงินปลายทางเหมือนกันครับ แล้วก็นี่อันนี้ล้อเกวียนครับ ล้อเกวียน ล้อเกวียนล้อใหญ่ๆเนี่ยครับ ตัวนี้ <coughs> ใช้กับรถ 30 ถึง 50 แรงม้าครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นล้อหลังนะครับ ล้อหลัง 180 ล้อหน้า 130 ครับ ราคา 35,000 บาทเท่านั้นครับ มีบริการจัดส่งถึงที่พร้อมเก็บเงินปลายทางครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นล้อเหมือนกันครับ ล้อโย่งครับ ล้อโย่ง ล้อเกวียน พาไปดูหน้าบ้าน หน้าร้านครับ หน้าร้าน ตัวนี้จะเป็นหางตัดหญ้านะครับ หางตัดหญ้าขนาด 1.2 ตัวนี้ราคา 23,500 บาทเท่านั้นเองครับ ใช้กับรถตั้งแต่ 30 แรงขึ้นไป อันนี้จะมีใบคัดท้ายด้วยนะครับ ใบคัดท้ายเราก็มีขาย ใบคัดท้ายใบ 10 ใบ 18 ใบ 22 ใบ 24 อันนี้จะเป็น 1 เมตรเหมือนกันครับ 1 เมตร แจ้งรายละเอียดไปแล้วว่าราคาเท่าไหร่ ตัวนี้จะเป็นชุดพรวนร่องอ้อยครับ จะมีถังสแตนเลส ชุดหัวเกียร์ แล้วก็จะเป็นผานสับนะครับ ข้างละสามใบ ความกว้างขนาดสเปคนะครับ ความกว้าง 90 เซนติเมตรครับ ใช้กับรถเล็ก 21 ถึง 27 แรงม้าครับ ราคา 35,500 บาทเท่านั้นเองครับ มีบริการจัดส่งถึงที่พร้อมเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ตัวเขียวๆนี้นะครับ มองไกลๆหน่อยอ่ะ อย่ามา อย่ามา ไกลๆหน่อย ตัวนี้จะเป็นเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ดัมมือนะครับ ก็คือถ้าปลดตะขอด้านหน้ามันจะหงายเงิบลงด้านหลังเลย อันนี้ราคา 53,500 บาท ขนาดบรรจุประมาณไม่เกิน 8 ตันครับ ใช้กับรถ 50 แรงขึ้นไป เนี่ยครับ เป็นตะขอ กดสลักตรงนี้ แล้วก็ดันกดตัวนี้ลง อันนี้ก็จะหงายลงไปอัตโนมัติของมันครับ ตัวนี้ด้านหน้า ด้านหน้า มาดูด้านหน้า ด้านหน้า อันนี้เป็นล้อหน้าครับ ล้อหน้าของล้อโย่ง อันนี้ 130 นะครับ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นผานทำผานยกล่องครับ ผานยกล่องขนาดใบ 22 นะครับ พร้อมชุดถังปุ๋ยอย่างดี ราคา 42,500 บาทครับ อันนี้ยอมรับว่าขายดีมากครับ ก็คือเสร็จในรอบเดียว อันนี้จะเป็นฐานทำรุ่นมันนะครับฐานทำรุ่นมันฐานทำรุ่นมัน สามารถหมุน 360 องศา และปรับสูงต่ำได้ครับ ขนาดนี้เลยใช้กับคู่กับล้อโย่งสีดำๆนั่นนะครับ ก็คือต้นมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือความคว่ำไปเลยนะครับ คว่ำไปเลยนั่นแหละ ก็คือมีขนาด 2 4 6 8 8 ใบครับ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ 2 ใบหน้า ปาดดิน 2 ใบหลัง พลิกดินประมาณนี้ครับ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นหางขุดมันครับ หางขุดมันสไลด์ได้นะครับ สไลด์ได้ตามหน้างานเลย ไม่ต้องไปปรับแขนรถไถนะครับ สามารถสไลด์ตรงนี้ได้เลย ง่ายครับใช้งานง่าย อันนี้ขนาดใบ 24 ครับ ที่เห็นนี่เป็นใบ 24 ราคา 13,500 บาทครับ ถ้าเป็นใบ 22 ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทเท่านั้นเองครับ เหล็กแข็งครับ อันนี้เป็นเหล็กรางประกบครับ แข็งแรงทนทานครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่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 ละขนาด 1.85 ครับ ตัวนี้โรตารี่ อันนี้ของซันนี่ครับ เป็นโรตารี่ระบบเฟืองนะครับเห็นไหมครับ หัวเกียร์ใหญ่เหล็กหนาครับ ตัวนี้เหล็กหนา สามารถปรับได้สปริงครับ ตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนกันครับ ตัวนี้แขนก็ปรับได้ครับ ตามรถเลย ตัวนี้ปรับได้ครับ สกีปรับได้ สกี2ชั้นด้วยนะครับเนี่ยโรตารี่ระบบเฟือง ราคา 54,500 บาทเท่านั้นเองครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย ร้านเราอยู่ที่ทางเข้าสนามกอล์ฟสิงห์พาร์คถนนท่าพระโกสุมเลยโรงเบียร์สิงห์มาประมาณ 1 กิโลเมตรครับ อยู่ขวามือท่านจะเห็นไอ้ยักษ์เขียวๆแล้วก็ธงหลายๆอันนี้ครับ อยู่หน้าร้าน ขับรถมาถึงประมาณเห็นโรงเบียร์แล้วก็ดูด้านขวาไว้เลย จะเห็นโอเคครับ นี่แหละครับสินค้าในร้านเรา